ใส่อีก มีดกระโซ่มีด มีดแม่ไม้ บ่มีอันเข่าเลยพี่น้อง ครับ สวัสดีอีกรอบ บ่าย 2 พี่น้อง สิมาหาต้มหน่อไม้ไว้สักก่อน คุณแม่ย่าอยากกินแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้นี่แหละสู่เพิ่นกิน ส่วนนางลีโอก็กวาดบ้านค่ะ กวาดบ้านกวาดบ่อนนอนไว้มื้อแลง หน่อไม้นี่ก็จะว่าแฮมคืนเท่าใดมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ย โอ้ย มันแก่แล้วแก่อีกก็บอก สิมาแกะแล้วก็มาต้มไว้ซะก่อน ขยะ มาบ้านย่าก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ตื่นมาก็เฮ็ดกินแค่นั้นแหละ บ่ได้มีเวียกไปเฮ็ดเนาะ โอ้ย หน่อไม้กันแมงกินหมดพี่น้องเอ้ย นั่นก็ซื้อมานะนางโอ ซื้อก็บ่เลือก มันบ่ได้เป็นตากิน หน่อไม้เท่านั้น ตรงนี้พี่น้อง มีแต่ด้วงแต่หนอนกิน
เฮาซื้อยังไง
อ้าว มันซื้อจังไดล่ะ บ่เนี้ยผู้มันสิเป็นกินบ่ นั่นนี่ก็เอามาขาย อุ้ย สลับลงไปเอาในนาแล้วก็แล้ว
20 พัน ซื้อตั้ง 20 พัน สบายดีเลยทุกคน
ต้มไว้ในมันสิบ่เป็นต้มแล้วนี่นั่น มันกินหมดแล้ว ผู้เป็นอยู่คุณนอ
เฮาสิต้มได้บ่ล่ะเพิ่น หรือเฮาสิกินเป็นบ่ล่ะ จังสิก็มาขาย ก็เห็นคือจังว่างาม งามแต่นอก งามหยัง งามแต่รูป จูบบ่หอมคือเขาว่าอีหลี
ข้อยละบ่ได้เบิ่งนำเพิ่น
ผู้จังสิก็เอาตัวข้าวต้มก็ดีเนาะ ที่เป็นไม้อะ
เอามาจ้ำแจ่วกินใช่ มันสิแซ่บว่ามันแฮมคืน 8 มื้อแล้วบ่นี่ ผู้น้อยนี่ แม่เอามากินมัน แถวบ้านเจ้าก็บ่มีห้วยเหรอ
ห้วย
อยู่นาก็บ่ได้หาบ่ได้บ่
บ่อึดห้วยฮะ แต่สิไปหาจังใด
อ้าว
คนหานั่นว่าซั่นนะเฮ้ย อยู่ไสก็คือกัน
พอบ่ได้ลงไปเอาหน่อไม้ซะ
อยู่จั่งซี้ก็ไปเอาของตัวเองก็ดี
คิดว่ามันยังสิมีหน่อนางดินคือช่วงนั้นนะ นี่ได้สั่งเนี่ย มันบ่พอกิน
ได้อยู่ถ้วยหนึ่ง
แกงน้อยๆ แล้วมันจั่งแซ่บ เครื่องมันได้เน่าหลาย แกงใส่เครื่องเยอะๆ มากับไฟดับ พี่น้องเอ้ย ยังบ่มาอยู่
ไฟดับแต่เช้าอยู่นี่แม่ว่า โอ้ ตายเลย สัญญาณก็บ่มี ไฟดับสัญญาณก็บ่มี ตัดสัญญาณก็มี สัญญาณก็บ่มี
สัญญาณก็
ยังบ่มา
ไม่มา
ถ้าไฟมาว่ามื้อแลงเฮาสินอนได้บ่ล่ะเฮ้ย
ก็ลงมานอนตาราง เฮาก็นอนเปล แล้วก็จะลงมานอนเปลข้างล่าง หลานนั่นแหละสินอนบ่ได้ วินวินนอนบ่ได้แล้ววินวิน อ้าวเนาะเธอ ลาวก็เก่งได้
เก่งจัง
คันฉันน่ะฉันเอาบ่ได้ เอาหลานผู้เดียวนี่ เบลอกับบ่เวลาสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้นะพี่น้อง ลาวอยู่ผู้เดียว ลาวเอาหลาน เฮือนลาวก็บ่ได้ฮกขาดแปนคือเก่า <laughs> แต่ว่าลาวบ่มีเวลาไปข้างนอกจ้ะ
ฉันก็ยังว่าเพิ่นเก่ง จนเพิ่นโซมหั้นแหละ สิว่า
บ่ไหวเด้อค่ะ มาเอาเด็กน้อยนี่นั่น <laughs> หลานแฮ่งก็เจ็บท้องอยู่ เจ็บท้องเศร้า
ฉันก็บ่เข้าใจว่ามันเจ็บท้องแบบใด
โอ้ย เด็กน้อยสิคลานก็เจ็บท้อง สินั่งก็เจ็บท้อง สิเว้าก็เจ็บท้อง สิยืนสิหยังก็เจ็บท้อง
เด็กน้อยทางไทย
เขาเอิ้นเจ็บท้องเศร้า
ทางไทยก็เป็น
ก็เป็นเบิดนั่นแหละ
เป็นทั่วประเทศบ่
คนก็เป็นเบิดทุกคนนั่นแหละเนาะพี่น้อง
เอ้า โอ้ย สิแกงได้จังได๋เบิ่งแหน่ เขาเอามาขาย 20 พัน เบิ่งแหน่ เอาไปเบิดนี่ ได้อยู่สอง
แกงซ้ำแกงได้นี่ ได้น้อยเดียวนี่ มีแต่แมงกินเบิดเลย นี่มันมาไข่ใส่ คู่อัน คู่อัน เวลาเขาไปหาน่ะ มันแมงนั่นนี่เขาบ่ได้เอา นี่นะ เขาเจ้าเอามาขายเบิด ก็เฮ็ดได้เลยซื้อแล้ว
มึงเนี่ย ซื้อมานักบักนักมา
ขายอยู่นะ บ่ซื้อซื้อหลายอัน
สู้หน่อไม้ สู้หน่อไม้ตุ้ยๆ ก็บ่ได้
เสียดายค่ะ เสียดาย
อันที่จริงก็ตั้งใจว่าสิเบิ่งเห็ด คิดว่าน่าสิมีเห็ดมาขาย สิเอาเห็ด ถ้ามีเห็ดก็บ่ได้เอาดอก หน่อมงหน่อไม้
ทีแรกว่าสิมาซื้อตลาด ว่าสิมีเห็ด ก็เลยบ่ได้เอาหน่อไม้เจ้าของ ที่จริงสิมาแต่เช้าแล้ว คันซั่นก็ฮอดแต่เช้าแล้ว เอาแบบแก่ๆ นี่แหละ
แบบนี้แหละ คันซั่นเฮาก็บ่ต้องแวะ ก็คือเก่า
จักอยากซื้ออีหยัง คันเอฟซีว่าให้ซื้อหมูซื้อเนื้อด้วย คันซื้อหมูซื้อเนื้อมาก็ต้อง
นี่
คันซื้อมาปะไว้เพิ่น เพิ่นก็บ่มีเวลาเฮ็ดกินพี่น้อง ก็ต้องซื้อแห้งแบบแห้งไว้
เฮาสิซื้ออยู่
เขาไปซื้อโค้งพุ่นแหละ ซื้ออยู่โค้ง บ่ได้มีเวลาฮอดกินข้าว
สิต้มเลยบ่
เออ ดับไฟก่อน ลงมาบ้านย่าก็ประมาณนี้เด้อพี่น้อง สิบ่ได้เฮฮาปาร์ตี้คืออยู่บ้านเนาะ บ้านก็เงียบเงียบเนาะ บ้านหลังนี้เขาเจ้าก็ออกอยู่หน้าได้เนาะ
ทั้งปีทั้งชาติ
แม่นบ่ เอาให้นางอด
เขาเฮ็ดอันนั้นอยู่
จะมาต้มหน่อไม้ไว้ให้นางปิดไฟให้กัน
ติดก่อน
สมาลุกว่าบาดพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้ผูก มันสิไหม้หูหม้อไหม้เธอแล้ว
ให้มันติดก่อนยังวะ ฉันใส่กาบ
ต้มหน่อไม้ไว้ค่ะ เตรียมเครื่องไว้ เมื่อยน้ำนำเพิ่นนี่เนาะ น่าสิมีแบบกดคือทางบ้าน อันนี้มีแต่แบบนี้เหรอ
ทั้งเขตนี่เบิดเลย นับตั้งแต่ทางปากเซลงมา
บ่มีแบบกดคือทางบ้าน
มีแต่เท
ก็ยากเลย ผู้เฒ่าเด็กน้อย อยากกินก็ยาก พอแล้วใส่หลาย
ๆ โอ้ยเนาะ
ๆ เป็นอะไร
โอ้โห
ฮะ
ผู้พันน่ะนะ อยากรู้วะเนี่ยหน่อยหนึ่งจับกันแล้วก็สิโลด
เอ้า มันสิได้จักมื้อ
เห็นไหม
โอ้ จะเป็นควัน
ใส่นั่นได้เลย ใส่กาบ ดีก่อน
นี่แหละ ครัวเพิ่นก็โล่งๆ แบบนี้คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่บ้านติดๆ กัน ว้าย จะฮ้อนเด้ เอาเร่งแก๊สขึ้น หาอันยังมาซอยไว้กัน
กำลังเตรียมเครื่อง แกงหน่อไม้
เอากล้องนะ คือว่าเอากล้องนะ เห็นอยู่บ่คะ เดี๋ยวจะให้พาไป เตรียมเครื่องพี่น้องเอ้ย มีเห็ดหูหนู หูหนา ใส่แกงหน่อไม้ แกงซ้ำค่ำแล้วนะ เพราะว่าถ้ากูได้กินดูอยู่บ่ค่อยได้กิน แต่แม่ย่าเพิ่นบ่ค่อยได้กิน ยากแต่หลานแล้วบ่ค่อยได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน มื้อนี้ได้ใส่ทั้งผักขา ผักขะแยงน้อย ใส่ฟางเหมือน
แดง
ฟางเหมือนใส่เครื่องเน้นๆ เอา บ่มีหมูใส่ เขาเจ้าคือบ่อันมาให้แล้วเนาะ อันนี้มันก็เชื่อออก มันขมเหรอ เกสรมัน
แต่ตุ้ยตุ้ยตุ้ยกินเป็นอยู่บ่แกงใส่นางบ่ นางบอกว่าย่านอาภาษ โอ้โห คนเฮานี่
ป๊าด ที่มาแก่แต่ เอา หากฝนน่ะก็มืดมาแล้วก็จาก มืดมาแล้วก็จาก แล้วก็จุก
ฮอดบ้านโนนข่าหั่นเด้
พอดีซุ่ม
ฮอดบ้านโนนข่าว่าพอดีซุ่ม
พาลัด เพิ่นพาลัดมาแล้วเบิ่ง อันนั้นกระดักตะกระดัก คันแม่นอันมาทางบ่ลัดน่ะฮอดก่อนข้อยว่า
แม่นบ่
มันไวกว่ากันเฮ้ย หนทางมัน อันนี้มันค่อยขี่อยู่มีแต่คลื่น กระตึกกระตึกกระตึก
เลยบ่ได้เข้าทางนี้เด้ บ่ได้เข้าทางวาปี บ่ได้เข้าทางวาปี ถ้าเข้าทางวาปี FC เจ้าเห็นเจ้าอีก
วาปี
FC อยู่วาปี แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเฮือนหลังใด แต่ว่า
เขาสิมาแนมเพิ่นอยู่
เห็นแต่ละเทื่อมาแต่ละเทื่อเพิ่นก็ยังบอกว่าเห็นขับรถกายเด้ เพิ่นว่า แต่ว่าเฮือนหลังใดบ่ฮู้
มี FC อีกเหรอ
คนดัง
ดังค่ะ เสียงดัง แต่ว่าลงมาบ้านย่าก็สิบ่เสียงดังปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย สงบเสงี่ยมเจียมสังขาร ตาย เอียมาฮ้อนแท้
เยี่ยมเลยเฮ้ย จังนั้นก็บอกว่าเฒ่า จังนั้นเสียงดัง ตายอีกแล้ว
โพดว่าเฮือ
ฮ้อน
เฒ่าแล้วเสียงดังบ่ได้เหรอ อยากอายเขา ที่ลงมาเทื่อนี้ก็คือแบบสิพาหลานไปอันนี้พี่น้อง
บ่ได้ลงมาเฮิงดอกน้องเอ้ย
สองสามมื้ออาจสิบ่
กินฮอดปลาเห็ดคือเก่า
แต่ก็สิบ่ทันตกดอกฝนก็ได้ เพราะว่าลงมาก็อยู่แต่บ้าน บ่ได้ไปไส
ผู้จังซี่กะ ผักขะแยงก็ไปเก็บเอาเลยเด้เนาะ บ่ได้ฉีดยาแม่นบ่ น้องให้ตัวน่ะ อยากไปเกี่ยวหญ้า นี่แต่งามๆ แต่เงาใหญ่ๆ นี่ไปเกี่ยวหญ้าอยู่
งาม โอ้ย ทำอยู่นะ มันเขากระโคตรว่าคิด แก่นะ ควายเขี้ยวก็บ่ได้ เดี๋ยวเตรียมเครื่องเตรียมของไว้ก่อน ต้มหน่อไม้น้ำแห้งไว้พี่น้อง แล้วเดี๋ยวจะมาเป็นตอนแกงค่ะ มันนี้ผู้เหือ ผู้ผู้พร้อมค่ะ เครื่อง
เครื่องแกง เครื่องแกงก็ไม่ได้มีอะไรมาก มีหมากอึ เห็ดหูหนู
หมากอึ
ผักขา
คำว่าหมากอึนี่แหละ
ยอดหมากอึ ผักขะแยง
นี่ข้าวเบียร์นะคะ
ข้าวเบียร์ ข้าวเบียร์
เธอจะแกงหรือฉันจะแกง
เธอนั่นแหละแกง
โอเค
เฮาหยินน้ำเลยเด้อนี่
สิแกงโลดนะพี่น้อง แกงเลย หาเวียกเหรอ ไม่มีอะไรทำเหรอ เออ มามางให้มัน ให้มันคุออก อ๋อ อยากจะทำงาน ทำงานบ่
นั่งเฉยๆ เดี๋ยวหาว่า เออ อะไรวะ มี FC บอกว่าบ่าวลีโอ สวัสดีเหมือนไม่เต็มใจเลยนะ
ก็แม่นแหละเนาะพี่น้อง ยังเขิน
ขอโทษครับ
แบบว่า
ยังเขินกล้องอยู่
บ่แม่น
ยังไม่ชินกับกล้องเท่าไหร่
ยามอันนั่งออกไปข้างนอกมีคนหลายๆ นั่น นางกะสิตาลอกแลกเบิ่งคนว่า เอ้า กูสบายดีไผหั่นนะ
<laughs> ขอโทษด้วยเด้อครับ ขอโทษด้วยครับ
เก็บไปค่ะ หาเวียกใส่
กระสอบมันฟู เพราะว่าสิคืนนี้นะ
โอ้ย กระสอบเวียด แต่ว่าถ่านงามอยู่เด้เนาะ ถ่านในโรงงานเขาเจ้านี่
สอบละ 60,000 บ่ได้
60,000 ก็ถืก บ่ได้ฮอด 100 บาท
โอ้ย ถืกอยู่ไส กระสอบบ่แม่นว่า
อ้าว อยู่บ้านฉันสอบละ 100 เอา อันนี้ 60,000
เสียดายบ่มี เสียดายอยู่ไกลแม่เสี่ยวเนาะ
โอ้ย นางเลิกแล้วค่ะ นางเลิกแล้ว
ธุรกิจมืดแล้ววะ
ธุรกิจนี้นะ ผัวนางหนีแล้วนางไม่ทำแล้วค่ะ นางไม่มีแรง โอ้ย ขนาดฮ้อนแท้เด้อ ไฟดับพี่น้องเอ้ย ไฟยังบ่มาอยู่ คันยังบ่มาเลย วินเนอร์สินอนจังใด
เฮาก็นอนบ่ได้คือกัน
ไอ้วินก็นอนบ่ได้ อะ ทุจ้าเลย ทุจ้าปลาลุงเลย ทุจ้า
วินเด้อลูก อ่ะ
อะ ทุจ้า
ทุจ้าพ่อพี่
ทุจ้าแม่ไว้นี่
วิน วินลูกพี่
จ้าปลาลุงไว้
แนมพี่ บ่แนม
แนมพุ่นแนม
บ่แนม
จ้าพี่ลูก วิน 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 จ้า
มีแต่ง่วงมาทางนี้ เบิ่งไก่บ่
เบิ่งแล้วกระตุกกระตัง
เจ้าเบิ่งไก่บ่ เจ้าเบิ่งอันนี้
โอ้ ไก่เข้ามาเต็มละฟัง
เอาอุ้มน้ำ สิไปอันเกลือมันให้มันเละเอานี่
แป๊บหนึ่ง
มันขี้ใส่กระด้างคือนี่
เอามาตั้งไว้ ตั้งไว้ก่อน เปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือ ไอ้วินสวัสดีครับ พี่วินสวัสดีครับ เวียงไว้แต่เวียงแต่เว้นจ้า ก็จังนึ่งข้าวไว้
เจ้าคือเจ้าใหญ่แท้ขนาดนั้นเนาะ
พี่ออกมาพี่ โอ้ เจ้าสิไปไส มา มาสิจับปลาลุงไว้ คืออยู่บ่พี่น้อง พ่อเอาลูก แม่แต่งกิน <laughs> มันคืออยู่บ่วิ ฮะ
คือกันนะ
มันคืออยู่บ่ แม่เขาคือหนาเนาะนี่สิล่ะ
อื่นให้ไปซื้อห้ามมาไว้
ลองหม้อใหม่สิแซ่บก็เป็นน้ำหม้อเด้อ บ่แซ่บก็เป็นน้ำหม้อ บ่ได้เป็นน้ำข้นแกงเด้อ
ปลาแดกโตหันลวกกัน
หมอปลาแดกขวดมันก็แซ่บ คนแกงแซ่บ
นั่นมันนั่งจดยงๆ เลยเด้อ นั่นบ่
นั่นบ่ ฮ้อน เป็นว่าพัดลมร้อน
มันสิฮ้อนคือแท้ โอ้ย พี่น้องแล้วก็เห็นหม้อแกงหน่อไม้นะ เนี่ย ถ้าตอกก็ต้องเอาปลาแดกขวดนี่แหละใส่โลด สามไปเลยค่ะ นัวๆ สามไปเลย นัวๆ ยั่วๆ เนี่ย ผงพิเศษ ใส่ผงพิเศษ ลงไปยั่วๆ แกงหน่อไม้ไว้แล้ว แล้วก็จั่งนึ่งข้าวไว้ แล้วก็จบ โอ้ มาเป่าให้เขาหน่อยติ มันก็ฮ้อนได๋
อยากกินบ่ บักหลาอยากกินบ่
โอ้ย หอมเป็นตาแซ่บอยู่นะคะ เย็นบ่ เย็นบ่
ถูจ้า ว่าว่า
สางตานั่นเด้ เห็นโลโกกอยู่
ถูโดย ถูโดยก่อน
โอ้ กึ่งตานะ
ถูโดย
อุ้ย
ว่าเบิ่ง
เย็นบ่
มึงลาถูโดยเบิ่ง
ถูจ้า สบายดีป้าลุง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใส่อีพ่อเจ้าเบิ่งอยู่บ่ อีพ่ออีแม่เจ้าเบิ่งอยู่บ่
สวัสดีครับ
อีพ่ออาจจะเบิ่งอยู่
ข้อยชื่อมาวิน
มีเอฟซีเพิ่นถามว่า เอาลูกใครมาเลี้ยงว่าซั่น อันนี้ลูกของพี่ชาย ลีโอ พี่น้อง พ่อกับแม่ทำงานอยู่ กทม. เพิ่งลงไปหว่างเดือนก่อนๆ นี่เองล่ะ เพิ่นขึ้นมาคลอดลูกแล้วเพิ่นขึ้นมา
เพิ่นก็เลยเอา
เลี้ยงอยู่เดือนหนึ่ง 2 เดือน
มาให้แม่เลี้ยง
คุณแม่ย่าก็เลยรับเลี้ยงหลานอยู่คนเดียว
ข้อยชื่อมาวิน พรุ่งนี้ ว่าเบิ่ง ข้อยชื่อมาวินครับ
ชื่ออะไรครับ
มาวินครับ
วินวิน วินเนอร์
มาวินครับ บ่ คือบ่ชื่ออัศวินโลด
อายุกี่เดือน 4 เดือนกว่าแล้วพี่น้อง
4 ขวบกว่า
4 ขวบ ว้าย มันฟดบกๆ เลย มันฟดบกๆ เลย อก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  เป็นตาแซ่บอยู่บ่พี่น้อง มันเป็นตาแซ่บอยู่บ่ ใส่ผักลงกัน มันสิบ่เปื่อยบ่บ่ดิ <laughs> ซิมเบิ่งดู ซิมเบิ่งดู
อีแม่ว่าคือพ่อสามคนแม่ลูก
<laughs> คือพ่อแม่ลูกบ่ นัวเลยเด้อเธอ นัวแล้วนะ แต่รอให้มันจืดยานางก่อน สุดท้ายแล้วจ้า ผักกะแยงน้อยพึกลงไป ผักขาตามลงไป <laughs> ปะ แต่ละผัก ก็เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยพี่น้องค่ะ แล้วเราก็รอมากินค่ะ กับผักขะแยงผักขา เตะดังหวนๆ แซ่บ หอมบ่พี่น้อง หอมผักขา หอมผักขะแยงบ่ โอเค นี่ก็รอรับประทาน ได้แล้ว แกงหน่อไม้เรียบร้อยค่ะ วันนี้ก็สินึ่งข้าวไว้ก่อนนะพี่น้อง มารอรับประทานพร้อมกันนะจ้า แกงหน่อไม้ฝีมือเจ๊ศรี ให้คุณแม่ย่ากินนะคะ เดี๋ยวฝากติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันนะพี่น้อง คลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้
สวัสดีเด้อครับ สวัสดีครับ
พ่อแม่ลูก อุ้ย หน้าไม่เหมือนแม่เลยนะ ดู
หน้าเหมือนพ่อมากเลย
ไหนๆ ให้เหมือนแม่บ้างสิ
หันหันหัน ยิ้มยิ้ม
หนาว อุ้ย ลืมว่าปิดแล้ว ตามคลิปหน้าพี่น้อง